雲を裂いて顔見せて踊りましょう。ゆらゆら。
Shangri-La Frontier ตอนที่ 411 จอมเพี้ยนอภิมหาอันตราย ถึงเบเดียนจะใช้ในการต่อสู้กับ monster ได้ยากอย่างน่าประหลาดใจ แต่มันก็สะดวกอย่างหาที่เปรียบไม่ได้สำหรับการเคลื่อนที่ การที่ระยะทำการสูงสุดของมันเกือบจะถึงหลักกิโลได้นี่ ฉันก็ว่ามันบ้าไปแล้ว คุณเลไม่ใช่สายทำแผนที่ก็จริง แต่ในฐานะ hardcore player การมีไอเทมแผนที่ก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว และการที่ฉันได้ถามถึงจุดสังเกตใกล้ๆ หมู่บ้านเผ่าบักแมนที่ถูกทำแผนที่ไว้บางส่วน ก็ทำให้ฉันสามารถจำกัดพื้นที่ได้แคบลง เพราะเป็น area ทะเลทราย จุดสังเกตเลยเด่นชัดขึ้นไปอีก ต้นกระบองเพชรรูปเกลียวคู่ ถ้าเห็นมันแล้วหมู่บ้านของเผ่าบักแมนก็อยู่ใกล้ๆนี่เอง คุณเลบอกว่ามันเป็นโอเอซิสที่ล้อมรอบไปด้วยโขดหิน พอฉันมองจากด้านบน ก็ทำให้ฉันเห็นได้อย่างสบายๆ เอาเป็นว่าลงจอดก่อนแล้วกัน 3 2 1 ตุ้ม เอ๊ะทำไมถึงออกมาจากเรือล่ะ สันนิษฐานคงจะตายด้วยเหตุผลอะไรสักอย่าง การที่คิดว่าชินแล้วก็เลยประมาทไปนั่นแหละที่ไม่ดี ต้องไม่ลืมความตั้งใจแรกเริ่มสิ หมู่บ้านของเผ่าบักแมนที่อยู่ใกล้กว่า แล้วก็เอมูที่อยู่ที่แรบบิทเลยทำให้ติดต่อทางนั้นไม่ได้ เพื่อการนั้นฉันจึงขอร้องให้เอมูแวะมาที่ฐานที่มั่นแนวหน้าบ่อยๆ แต่การที่จะฝ่าทะเลทรายแล้วข้ามไปป่าทึบนั้น มันก็เป็นเรื่องที่ลำบากเอาเรื่อง แล้วจะทำยังไงดีล่ะคำตอบคือฉันต้องพึ่งเดียเล่ที่เดินทางมาพร้อมกับคุณเล แถมเดียเล่ยังเป็นคนที่สอนประตู teleport ข้ามมิติให้กับเอมูอีกด้วย ดังนั้นเธอก็ต้องทำได้อย่างแน่นอน และฉันก็มาถึงที่นั่นอีกครั้งหนึ่ง ฉันย่ำเท้าลงพื้นทรายมุ่งไปสู่โดมโขดหิน ในที่สุดก็มาถึงแล้วนะ หมู่บ้านของเผ่าบักแมนซึนาโกนิ10 นาทีต่อมา ทำไมตอนนี้ฉันถึงถูกล้อมล้อมไปด้วยเผ่าบักแมนกันล่ะ ขอสาบานต่อฟ้าดินเลยว่าฉันไม่ได้ทำอะไรผิดไปเลยนะ แค่กำลังสวมบทบาทตัวละครสุดแกร่งอยู่แค่นั้นเอง ดังนั้นตอนที่ฉันเดินเข้ามาในหมู่บ้านของเผ่าบักแมนอย่างปกติ ฉันก็พูดออกไปว่าข้าไม่มีธุระอะไรกับพวกเจ้า ส่งตัวไซเกอร์ซีโร่มาซะ แค่นั้นเอง เจ้ามีธุระอันใดกับสหายของพวกเรา ผู้มีรอยแผลอันน่าสยดสยองสลักอยู่เอ๋ย การที่จะบอกว่าไม่ใช่นะครับเราเป็นเพื่อนกัน ในตอนนี้มันก็ง่ายอยู่หรอก แต่พอการสวมบทบาทมันเข้าล็อกเป๊ะๆแบบนี้ มันก็อดใจไม่ได้ที่จะเล่นต่อ ฉันจึงพูดออกไป แล้วจะทำไมกันล่ะ เฮ้ยคำพูดของข้าเงะไม่ผิดเพี้ยนเลยหรือ เจ้าคือผู้ที่ปรากฏตัวพร้อมกับหายนะ แย่แล้วสิ ยิ่งถลำลึกก็ยิ่งถอยไม่ได้ แต่สัดส่วนของความสนุกมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปด้วย สิ่งมีชีวิตที่อยู่ตรงนั้นให้บรรยากาศเหมือนกับผู้อาวุโสที่ชี้ไม้เท้ามาที่ฉัน โดยรวมแล้วพวกเขามีรูปร่างค่อนข้างจะเหมือนมนุษย์ แต่กลับมีสี่แขน และยังมีส่วนที่เหมือนกับปีกงอกอยู่ตามร่างกาย ฉันพูดต่อ ถ้าเช่นนั้นแล้วจะทำไมล่ะ ชาวบัคแมนเอ๋ย ข้าเพียงแค่ต้องการให้ส่งไซเกอร์ซีโร่มาเท่านั้น พวกเจ้าโง่เขลาพอที่จะกระโจนเข้าสู่หายนะด้วยตัวเองงั้นเหรอ ไซเกอร์ซีโร่เป็นคนดี เพื่อน ปกป้อง ความภูมิใจของนักรบ แย่แล้วแย่แล้ว พลังมิตรภาพนี่มันอะไรกัน พอจะเข้าใจความรู้สึกของยายดินสอนอกรีดนั่นแล้วสิ ฉันพูด โห จะท้าทายสู้กับข้าคนนี้งั้นเหรอดูท่าจะไม่เสียดายชีวิตสินะเสียงรอบข้างค่อยๆดังขึ้นจะไปเหรอบาดาดากาลาละโอ้บาดาดากาลาละจะสู้แล้วถ้าคุณเลไม่เล่าให้ฟังก่อนก็คงจะงงน่าดูแต่พอรู้เรื่องแล้วกลับรู้สึกชอบขึ้นมาซะอีกถ้าจะนิยามเผ่าบัคแมนในคำเดียวพวกเขาคือคนเถื่อนและในขณะเดียวกันก็เหมาะสมกับคำว่านักรบพวกเขามีวัฒนธรรมที่เคารพผู้แข็งแกร่งและในขณะเดียวกันก็มีความใสสะอาดในการต่อสู้และที่สำคัญที่สุดเผ่าบัคแมนทุกคนล้วนนิยมการต่อสู้แบบตัวต่อตัวถึงแม้จะเจอกับ monster ยักษ์ก็อาจจะต้องมีการลุมกันบ้างแต่ถ้ามีการประกาศขอต่อสู้แบบตัวต่อตัวแล้วก็พวกเขาจะยกย่องว่านั่นคือความภูมิใจของนักรบอะไรทำนองนั้นนั่นหมายความว่าในตอนนี้มนุษย์ตัวด้วงจะขอสู้กับฉันแบบตัวต่อตัวสินะ การโจมตีที่ใช้ประโยชน์จากร่างกายอย่างเต็มที่นั่นคือการม้วนตัวและพุ่งเข้ามาหาฉันด้วยความเร็วสูงฉันตระหนักรู้ว่าคงจะฆ่าเจ้าพวกนี้ไม่ได้ไหนๆก็สวมบทตัวร้ายแล้วขอลองหน่อยแล้วกันเปิดใช้งานจอกศักดิ์สิทธิ์สีคามสลับค่าสถานะลักและวิทย์สวมถุงมือเลกาเล็กซัสเซสตัสฉันรับการโจมตีของบาดาดากาลาละแล้วก็พูดขึ้นเป็นการพุ่งที่ดีนะฉันเลียนแบบท่าทางของตัวละครสายกังฟูที่เห็นได้บ่อยๆในเกมแนวแอคชั่นแล้วก็ต่อยออกไปอย่างเท่ๆแทนที่จะเป็นการต่อยกระเด็นมันเหมือนกับการผลักออกไปมากกว่าบาดาดากาลาละถูกซัดกระเด็นออกไปเสียงร้องเจือปนไปด้วยความสงสัยและความตกใจท่ามกลางวงล้อมของเผ่าบัคแมนฉันพูดต่อเข้ามาสิฉันจะเล่นด้วยโอ้ ยังไม่แพ้ยังสู้ได้รอเดี๋ยวก่อนบาดาดากาลาละแย่แล้วแย่แล้วคือว่านะภาพที่อยู่ตรงหน้าฉันพอจะเดาได้เพราะมันเป็นสูตรสำเร็จเลยนี่นาบัคแมนด้วงตัวนั้นได้มองไปยังผู้ที่เรียกก่อนที่จะพูดขึ้นโคโครุโคโคโคโลโคความภูมิใจของเจ้าข้าผู้นี้ขอยกย่องเพราะฉะนั้นการต่อสู้นี้ข้าขอรับช่วงต่อเองเข้าใจแล้วบัคแมนตัวใหม่ที่เข้ามาได้มายืนอยู่ตรงหน้าฉันก่อนที่จะพูดโคโครุโคโคโลโคคนนี้จะสู้เอง ดูเหมือนว่าสถานการณ์มันจะเลยเถิดไปเรื่อยๆแต่เพราะแบบนี้สินะเจ้าเพนซิลกอนนั่นจึงได้หลงไหลการเล่นเป็นตัวร้ายขนาดนี้เอาล่ะมันจะเลยเถิดไปถึงไหนมาลองดูกันเถอะฉันตั้งท่าที่จะต่อสู้และพูดขึ้นเข้ามาสินักรบเผ่าบัคแมนเอ๋ยมาช่วยคลายความเบื่อหน่ายของข้าที ภายหลังในอีก5นาทีการต่อสู้ก็ถูกขัดจังหวะโดยคำอธิบายของคุณเลที่ปรากฏตัวขึ้น ตอนที่412สิ่งที่อยากรู้ไม่ใช่ผลลัพธ์แต่คือขั้นตอน คงจะลำบากแย่เลยนะคะไม่หรอกนะพอดีช่วงหลังๆฉันเองก็เริ่มสนุกก็เลยตามน้ำไปพอสมควรเลยอะ หากท่านบอกแต่แรกว่าเป็นสหายของไซเกอร์ซีโร่ก็คงไม่อาจจบลงเช่นนี้หรอกบัคแมนตั๊กแตนกันกากาฟุโนโนโนกัสเขามองมาที่ฉันและถอนหายใจเห็นว่าพอเขากำลังจะเดินออกไปเปิดหูเปิดตาที่โลกภายนอกก็ดันเจอกับคุณเลกับอิมรอนเข้าก็เลยต้องพากลับมาที่หมู่บ้านของเผ่าบัคแมนแล้วพอกำลังจะออกไปอีกครั้งหนึ่งก็เจอกับฉันเข้ายอมรับเลยนะว่าฉันก็รู้สึกผิดหน่อยๆการต่อสู้กับหญิงสาวผึ้งที่ดูเหมือนจะเป็นตัวละครสุดแกร่งในตอนแรกแต่กลับมีจิตสังหารแฝงอยู่ในทุกท่วงท่าของการโจมตีนั้นหากมองในแง่ของการต่อสู้ระหว่างผู้เล่นแล้วก็นับว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่ตึงมือพอสมควร ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นรูปแบบที่ยิ่งต่อสู้นานขึ้นเท่าไหร่ status จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเมื่อพลังชีวิตลดลง บักแมนตะกแตนพูดต่อกับฉัน การที่ท่านต่อสู้กับโคโคลุโคโคโลโคได้อย่างทัดเทียมนั้น ท่านทำเพื่อแสดงฝีมือให้เขายอมรับสินะ ฉันเผลอคิดอะไรเพลินไปหน่อย แต่ดูเหมือนว่าจะโดนเข้าใจผิดซะแล้ว จริงๆ ฉันแค่อยากสวมบทตัวร้าย โดยไม่ได้คิดอะไรเป็นพิเศษหรอก แต่ฉันก็พูดออกไป ฉลาดหลักแหลมดีนี่ ไม่ได้ยอมรับนะ แต่พูดออกไปเพื่อให้เขาตีความไปอีกแบบหนึ่ง ดังนั้นฉันไม่ผิด เพราะนี่คือศาสตร์การเจรจาฉบับเพนซิลกอน โอ้ สมกับที่เป็นสหายของท่านไซเกอร์ซีโร่โดยแท้คำพูดนั้นทำให้ฉันสงสัย ฉันเลยถามคุณเลออกไป ว่าแต่คุณเลทำไมคุณเลถึงถูกยกย่องขนาดนั้นหรอครับ ไม่หรอกค่ะ แค่ทำ quest ไปเรื่อยๆ มันก็กลายมาเป็นแบบนี้ไปเองค่ะ ฉันพอจะเข้าใจอะไรบางอย่าง ดูเหมือนว่าแต่ละเผ่าพันธุ์ก็จะมีค่าพารามิเตอร์ลับของตัวเองเหมือนกัน เช่นกระต่ายวอเปาที่มีจิตวิญญาณวอเปาดังนั้นเผ่ามนุษย์แมลงก็คงมีอะไรประมาณนั้น จากที่ฟังแล้วเงื่อนไขก็คงเป็นความกล้าหาญอะไรประมาณนั้นสินะ ฉันพูดออกไป อ๋อ ใช่แล้วใช่แล้ว ฉันมีเรื่องอยากจะปรึกษาคุณเลหน่อยนะครับ คือฉันอยากให้เดเล่ช่วยพาไปส่งที่แลบบิดหน่อยนะ พอดีมีธุระนิดหน่อย ตอนนี้ไม่อยากอัปเดต save point ที่ใช้อยู่ เลยไปเกิดใหม่ที่ฐานที่มั่นแนวหน้าไม่ได้นะสิ อ๋อ อย่างนี้นี่เองค่ะ ถ้าเป็นคุณเดียเล่แล้วก็ อยู่ที่โรงตีเหล็กของหมู่บ้านกับคุณอิมลอนค่ะ ดูเหมือนว่าคุณเลจะพูดติดขัดแปลกๆ พอลองถามไปก็รู้ว่าเพนซิลกอนขายเรื่องอาวุธวีรชนกับ Legacy Weapon ให้อิมรอนฟัง ท่าทางจะเจรจาลำบากน่าดู รู้สึกได้กลิ่นของโอกาสทางธุรกิจเลยแฮะ ระหว่างที่ฉันกำลังเดินไปหาอิมลอน ดูเหมือนว่าฉันจะถูกระแวงจากเด็กๆเผ่าบัคแมนพอสมควร แล้วฉันก็บุกเข้าไปที่โรงตีเหล็กพร้อมกับสวมกีตาร์บิลอย่างโจ่งแจ้ง ตอนที่ถึงโรงตีเหล็ก ฉันได้ยินอิมลอนกับเดเล่คุยกัน ดูเหมือนอิมลอนจะเป็นสายสร้างอาวุธ โดยเน้นที่ประสิทธิภาพสูงสุด โดยไม่สนหน้าตาและวิธีใช้ ซึ่งแตกต่างจากวีลักที่ชอบใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ จนบางทีก็ขอให้ฉันไปหาวัตถุดิบเพิ่ม เพื่อสร้างอาวุธในแบบที่ตัวเองต้องการ เอาล่ะ ฉันเดินเข้าไปแล้วก็พูดขึ้น ไง ขอโทษที่มารบกวนนะ แต่ขอยืมตัวกระต่ายตรงนั้นหน่อยได้ไหม ฮะอะไรนี่เธอไม่คิดจะสวมบทบาทเลยหรือไง สีหน้าของผู้เล่นคนนั้นไร้อารมณ์ทันทีที่ได้เห็นแขนทั้งสองข้างของฉัน ค่ะ คุณซาราคุ หรือว่าเอมูก็อยู่ที่นี่ด้วย เรื่องที่ฉันแอบมาฝึกความแตกแล้วเหรอ เปล่าเปล่าเอมูไม่ได้อยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นฉันถึงมาหาเธอไง การเปิดตัวด้วย Legacy Weapon นี่คือการข่มขวัญด้วยทรัพยากร ที่จริงแล้วเวลาจะเจรจาอะไรสักอย่าง วิธีนี้มักจะเป็นวิธีที่ได้ผลดีที่สุด เพราะฉะนั้นครั้งนี้ฉันเลยคิดว่าผลลัพธ์มันจะออกมาดีเหมือนกัน แต่ว่าฉันอาจจะดูถูกความมุ่งมั่นของผู้เล่นสายผลิตมากเกินไป ฉันพูดออกไป โอ้ สนใจเจ้านี่เหรอ ฮะ ฉันโดนคาเบะดงเหรอ นี่ฉันควรจะเปลี่ยนเพศดีไหม ประสิทธิภาพล่ะ ครับ บอกประสิทธิภาพมา ไม่ใช่ว่าได้มาได้ยังไงงั้นเหรอ ก็ได้อยู่หรอก ฉันเลยบอกความสามารถของมันออกไป ส่วนเรื่องกลไกทะลุขีดจำกัดก็ขอเก็บเงียบไว้ก่อน และดูเหมือนว่าข้อมูลแค่นี้ก็ทำให้อิมรอนพอใจได้ แล้วเธอก็เริ่มพึมพำอะไรบางอย่าง อาวุธประเภทหมัดที่เป็นของคู่กัน โดยพื้นฐานแล้วมันควรจะมีความสามารถเหมือนกัน รูปแบบพิเศษเหรอ ไม่ใช่ ไม่สิ หรือว่าเพราะเป็นวัตถุดิบคนละประเภท ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วทำไมความสามารถมันถึงต่างกัน ดูเหมือนว่าจะเจอเรื่องยุ่งยากซะแล้วสิ ฉันจึงกั้นหายใจแล้วค่อยๆย่องออกไปจากที่นี่ แล้วก็ส่งสัญญาณให้เดียเล่ค่อยๆตามมา เดี๋ยวสิ ไม่ได้จะบอกให้ยกให้สักหน่อย ไม่เห็นต้องตั้งการ์ดขนาดนั้นเลย คือว่าแค่อยากรู้ขั้นตอนในการสร้างขึ้นมาน่ะ ถามรัวๆเลยนะเธอคนนี้ ได้ยินว่าเป็นช่างตีเหล็กระดับท็อปในหมู่ผู้เล่น การผูกมิตรไว้ก็คงไม่เสียหายอะไร แต่เธอสวมบทบาทได้ห่วยแตกชะมัดเลย ฉันพูด ก็ได้ก็ได้ อยากรู้อะไรล่ะ ทั้งหมดเลย อย่ามาพูดเหมือนกับสาวน้อยเวทมนต์จอมปลอมที่ library นั่นสิ หากมองเพียงภายนอกการสนทนานั้นมันก็เป็นแค่ภาพของช่างตีเหล็กมาดขรึมคนหนึ่งกับชายครึ่งท่อนสวมหัวนกกำลังพูดคุยกัน แต่ว่าไซเกอร์ซีโร่นั้นรู้ดีว่าตัวจริงของอิมรอนนั้นเป็นสาวออฟฟิศที่ดูเหนื่อยหน่อยๆ และเธอก็เป็นคนที่มีนิสัยที่ผู้ชายเข้าหาได้ง่าย และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้คุณเลแอบมาดูทั้งสองคนคุยกันหน้าประตูของโรงตีเหล็ก ตอนที่ 413 เงินทอง ความรับผิดชอบ และข่าวเด็ด การที่ฉันให้ข้อมูลกับอิมรอนในครั้งนี้ไม่ใช่แค่ความใจดีอย่างเดียวหรอกนะ แต่การได้ทำความรู้จักกับช่างตีเหล็กระดับแนวหน้าของเหล่าผู้เล่นนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่ก็เพื่อช่วยสนับสนุนแผนการของยายดินสอนอกรีดนั่นต่างหาก กิลด์วูบวาร์ดเคยเป็นกิลด์ระดับท็อปก็จริง แต่ที่นั่นก็แตกออกเป็นสองฝั่ง และตอนนี้กลุ่มต่อต้านมังกรดำที่กำลังแพร่อิทธิพลในทวีปใหม่ นั่นเป็นกองกำลังขนาดใหญ่ที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในกรอบของกิลด์การสร้างบุญคุณเพื่อซื้อความร่วมมือไว้ย่อมไม่เสียเปล่าแน่นอน ฉันไม่ได้มีคุณสมบัติตัวร้ายเหมือนกับเพนซิลกอนหรอก แต่ในฐานะเกมเมอร์แล้ว ฉันก็ไม่ได้เกลียดการเตรียมการทีละเล็กทีละน้อยเพื่อชัยชนะครั้งใหญ่หรอกนะ อีกอย่างถ้าคนที่มีอาวุธสุดยอดอย่างค้อนศักดิ์สิทธิ์มาโยเนีย มาบอกว่าจะช่วยสร้างอาวุธให้ ใครๆก็เผลอหลุดปากพูดอะไรออกไปบ้างก็เป็นธรรมดา ในตอนนี้ต้องขอบคุณฉายานักชิมลิ้นเทพที่ทำให้ฉันได้รับการปฏิบัติแบบ VIP และสามารถรับรสชาติของชาที่ถูกนำมาเสิร์ฟได้อย่างดีเยี่ยม หลังจากที่อยู่เมืองทะเลทรายเมื่อครู่ ฉันได้รับความช่วยเหลือจากเดียเล่ เธอส่งฉันกลับมาที่แลบบิด และฉันก็ไปสมทบกับเอมูเพื่อมายังฟิฟตี้เชีย นี่เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับท่านซาราคุ ครั้งนี้ฉันมาแค่ซื้อของธรรมดาธรรมดาเท่านั้นแหละ ไม่จำเป็นต้องให้นายออกมาต้อนรับเองสักหน่อย ตอนนี้ฉันกำลังนั่งอยู่บนโซฟาสุดหรู โดยมีนายน้อยของสมาคมตาชั่งทองคำคอยปฏิบัติอยู่ เป็นภาพที่ดูผิดเพี้ยนไปหมด พลังของเงินตานี่มันสุดยอดจริงๆ ถึงอย่างนั้นครั้งนี้ฉันก็จะมาซื้อของธรรมดาธรรมดาจริงๆนะ ดังนั้นฉันจึงกว้านซื้อเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดที่ดูคุณภาพดีไปตามเรื่องตามราว ว่าแต่คุณสลาคุครับ เกี่ยวกับอัญมณีขนาดใหญ่ชิ้นนั้นนะครับ เรื่องนั้นดูเหมือนว่าทางกองอัศวินที่ 2กำลังเริ่มเคลื่อนไหวแล้วครับ กองอัศวินที่ 3 ถูกเนรเทศออกไปอยู่ที่เกาะ ดังนั้นคิวต่อไปเลยเป็นกองอัศวินที่ 2 สินะ สมาคมการค้าตาชั่งทองคำมีขนาดใหญ่โตมากๆ ฉันเลยลองพูดเปรยๆออกไปว่าช่วยไปทำอะไรที่เหมือนกับสายลับหน่อยได้ไหม แต่เขาก็ดันทำขึ้นมาจริงๆนี่สิ ความคืบหน้าของ World Quest ไม่ได้หยุดอยู่แค่การเกิด Unique Scenario Extra ของซีบูมงั้นหรอ อันโตนิโอพูดต่อ ดูเหมือนว่ากำลังจัดหาอาวุธอยู่ครับ ที่ทวีปใหม่เหรอ น่าจะเป็นเช่นนั้นครับ แต่ว่านี่เป็นความลับสุดยอดนะครับ ทางศาสนาไตรเทพก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวในทำนองเดียวกัน กองอัศวินที่ 3 ถูกเนรเทศไป กองอัศวินที่ 2กำลังรวบรวมกำลังพล และเบื้องหลังศาสนาไตรเทพก็กำลังเคลื่อนไหว ไม่ไหวแฮะ เริ่มงงซะแล้ว เดี๋ยวค่อยส่งข้อมูลให้กับเพนซิลกอนแล้วกัน อย่างแย่ที่สุดเลย ถ้ามันกลายเป็นรูทจอมมารก็ช่างมันละกัน ฉันพูด ขอบใจนะอันโตนิโอคุง ว่าแต่นายมีคนรักหรือยังอ่ะครับ ผมมีภรรยาครับ อย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็เอาเจ้านี่ไปทำแหวนให้เธอซะสิ ฉันมอบผลึกจักรพรรดิซาโวไลให้เป็นของขวัญ นี่มันอัญมณีจากทวีปใหม่นะในตอนนี้น่าจะมีแค่ฉันคนเดียวที่ขุดมันมาได้ แบบนี้แย่เลยนะครับ ครั้งต่อไป คงต้องเตรียมอะไรนอกจากชาไว้ต้อนรับเสียแล้วไม่เป็นไรนะเราไม่ได้เพิ่งรู้จักกันสักหน่อย โยโฮสลาคุไม่ได้เจอกันนานก็ไม่เชิงสินะ สวัสดีครับฉันถูกเอหมูที่ยิ้มแย้มแล้วลากตัวฉันมาที่ปราสาทกระต่ายแค่นั้นก็สังหรณ์ใจไม่ดีแล้วแต่พอได้มาเจอหน้ากับไวแอดฉันก็เตรียมตัวที่จะสูญเสียนิ้วก้อยไปแล้ว วันนี้อากาศดีนะครับแกกำลังซ่อนตัวอะไรไว้อยู่สินะบ้าเอ๋ยไม่มีทางที่ความลับจะแตกได้ไม่ใช่เหรอยังงูขี้ขลาดนั่นถูกกักบริเวณไว้แล้วไม่ใช่เหรออย่างน้อยก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะออกมานอกถ้ำโดยไม่มีแซมมี่จังทำไมกันล่ะไม่ใช่สิ่งที่ควรคิดในตอนนี้ไม่ใช่อย่างนั้นฉันควรจะหาเหตุผลสินะว่าทำไมตอนนี้ฉันถึงกำลังปกป้องโกดูนีนอยู่ฉันพูดออกไป ผมจะตัดนิ้วเองครับตามเรื่องไม่ทันแล้วเจ้าค่ะเดี๋ยวสิสลาคุข้าไม่ได้จะให้เจ้าแสดงความรับผิดชอบอะไรแบบนั้นแต่ว่านะอย่างน้อยก็น่าจะบอกกันสักคำไม่ใช่หรือไงทำไมถึงมองออกกันล่ะมีเครื่องติดตามติดอยู่งั้นเหรอมีความเป็นไปได้อยู่หรอกแต่รู้สึกว่าน่าจะมีเหตุผลอื่นมากกว่าอย่างน้อยฉันก็ไม่คิดว่าแชงฟอร์จะยอมอ่อนข้อให้มีตัวละครที่รู้เรื่องราวของอีกฟากของทวีปได้หรอกนะหรือว่าจะเป็นความสามารถอะไรบางอย่างของไวแอดเรื่องนั้นผมไม่มีอะไรจะแก้ตัวเลยครับแต่ว่าลูกพี่จะดีเหรอครับแกเองก็รู้ดีนี่นาว่ายายนั่นมีร่างกายที่ลำบากเพราะฉะนั้นจะไปถือสาหาความทุกเรื่องมันก็ใช่ทีแต่ว่าแกน่ะเตรียมใจที่จะรับผิดชอบให้ดีแล้วใช่ไหมครับบางทีพวกกระต่ายวอเปล่าที่ส่งไปป้องกันอาจจะตกงานทั้งหมดเลยก็ได้นะครับฮ่าฮ่าฮ่าข้าคงต้องหางานใหม่ให้พวกนั้นแล้วสินะฉันหัวเราะตามไวแอดที่หัวเราะล่าก่อนที่ไวแอดจะพูดขึ้นข้าจะรอดูฝีมือของแกแล้วกันถ้าทำพลาดขึ้นมาอย่าคิดว่าแค่ตายมันจะจบง่ายๆล่ะขอร้องล่ะแค่อย่าลบตัวละครของฉันก็พอแล้ว คุณซาราคูไปก่อเรื่องอะไรมาหรอเจ้าคะก็เลี้ยงโกดูนีนไว้นะสิเฮ้ไม่ต้องมาซ้ำเติมกันเลยฉันไม่ยอมโดนไล่ออกจากแรบบิทด้วยเหตุผลแค่นั้นหรอกนะอย่ามาดูถูกความสามารถในการ tamer ของฉันเชียวนะช่างมันเถอะค่ะคิดไปก็เปลืองสมองเปล่าๆและจากนี้จะไปไหนต่อหรอเจ้าคะไปที่ฐานที่มั่นแนวหน้าพอดีฉันมีคนอยากจะคุยด้วยหน่อยนะ ฉันมุ่งหน้าไปหาคนคนนั้นนั่นนายซันละ เงียบๆฉันมาแบบลับๆน่ะหัวหน้าของพวกนายอยู่ไหม ไม่ครับคนคนนั้นพอดีว่าพรุ่งนี้มีธุระที่เลื่อนไม่ได้เลยต้องรีบเข้านอนไม่สิถ้าปล่อยนายไปตอนนี้ฉันจะเดือดร้อนเอานะตอนนี้รองหัวหน้าอยู่เอาคนนั้นแทนได้ไหมรองหัวหน้าเหรอ ก็ได้แหละยังไงซะเรื่องที่ฉันจะพูดในตอนนี้ก็อยากให้มันแพร่ภายในระดับหนึ่งอยู่แล้วฉันพูดเข้าใจแล้วล่ะไปตามเธอมาให้หน่อยสิสวัสดีค่ะฉันเซโตะได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วค่ะแล้วได้ยินว่ายังไงบ้างล่ะอย่างน้อยในหมู่พวกเราก็เรียกว่าถุงข้อมูลเดินได้นะคะมันก็จริงแหละเถียงไม่ออกเลยแต่ฉันก็ไม่ได้รู้สึกยินดีอะไรหรอกนะแล้ววันนี้มีธุระอะไรหรอคะจะมาโปรยข้อมูลให้กับพวกเราไลบรารีหรอคะอย่ามาพูดเหน็บแนมกันแบบนั้นสิข่าวเด็ดเลยนะแล้วก็มีเรื่องอยากจะขอร้องด้วยถ้าไม่สู้ก็อยู่ไม่รอดถ้าอย่างนั้นฉันก็ยอมเล่นสกปรกนิดหน่อยเพื่อให้ยายงูขี้ขลาดนั่นมีชีวิตรอดมาได้ก่อนที่ฉันจะพูดขึ้นฉันทำให้ Unique Scenario Extra ของโกดูนีนเกิดขึ้นแล้ว ตอนที่ 414 ลูกอม ไม้เรียว ข้อมูลและเยลลี่ ข้อมูลนี้ฉันยังไม่ได้บอกใครในวูบกังเลยนะ อย่างน้อยถ้าเป็นผู้เล่นแล้วก็ เธอน่าจะเป็นคนแรกที่ฉันบอกข้อมูลเลยล่ะทำไมล่ะคะทำไมก็น่าสงสัยอยู่หรอกนะ ถ้าทำตามข้อตกลงของพันธมิตรอะไรสักอย่างนั่นแล้ววูบกังก็น่าจะได้เปรียบเต็มที่ แต่ฉันก็จำเนื้อหาของมันไม่ได้แล้วแหละ แต่ครั้งนี้การเลือกที่จะผูกขาดข้อมูล อาจกลายเป็นทางเลือกที่เลวร้ายก็ได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ฉันมาหาไลบรารีเป็นที่แรก บุญคุณครั้งนี้มันหนักแน่นกว่าเงินตราอีกนะ ฉันพูด เงื่อนไขการเกิด unique scenario extra ของโกดูนีน การต่อสู้ไร้สิ้นสุดของข้าคือการตั้งปาร์ตี้กับโกดูนีน และคนที่ตั้งปาร์ตี้กับฉันคือโกดูนีนหมายเลข8ถึงจะบอกแบบนั้น แต่ฉันก็เคยเจอกับตัวที่ 9 มาแล้ว ไม่รู้ว่าตอนนี้มันเหลือรอดอยู่กี่ตัวกันแน่ แต่การที่ผู้เล่นหลายคนสนับสนุนโกดูนีนของตัวเอง รูปแบบนั้นพอจะนึกออกไหมล่ะ มันคือการ Battle Royale ไม่รู้หรอกนะว่าฝ่ายที่อยู่กับโกดูนีนและพ่ายแพ้ไปจะถูกตัดสินยังไง อย่างนี้นี่เอง โดยพื้นฐานแล้วมันก็เป็นข้อมูล unique ที่ผูกขาดไปได้สินะคะ คุยกันง่ายจริงๆเลยนะ ถ้าอย่างนั้นวิธีการที่ควรก็ไม่ใช่การผูกขาด แต่เป็นการชิงลงมือก่อน โกดูนีนของพวกเราเป็นพวกขี้ขลาด ขี้ขลาดจนน่าสมเพชเลยล่ะ ที่รอดมาถึงตอนนี้ได้ คงเพราะความสามารถในการซ่อนเร้นของแซมมี่จัง ไม่ว่าในยุคสมัยไหน การโจมตีวงกว้างก็ย่อมได้เปรียบในการต่อสู้อยู่แล้ว ซึ่งเจ้าโกดูนีนตัวนั้นที่มาพร้อมกับอสรพิษยักษ์ทั้ง 4 ตัว เอาจริงๆเลยนะ ในตอนนี้ฉันยังนึกภาพที่ตัวเองเอาชนะมันไม่ได้เลย บางทีการต่อสู้ไร้สิ้นสุดของข้าน่าจะเป็นการต่อสู้แบบ Battle Royale รูปแบบพิเศษที่คอยกำจัดโกดูนีนตัวอื่นไปพลางๆ และบางครั้งก็อาจจะต้องร่วมมือกับโกดูนีนตัวอื่น เพื่อต่อสู้กับโกดูนีนตัวนั้น ฉันพูดออกไป พูดตรงๆเลยนะ ฉันอยากให้ไลบารี่มาสนับสนุนโกดูนีนของพวกเรา ถ้าฉันบอกให้ตัดสินใจตอนนี้จะโกรธไหม ศาสตราจารย์มีบรรยายในวันพรุ่งนี้ ถ้าจะปลุกท่านในเวลานี้ก็ไม่ควรอย่างยิ่งค่ะล้อเล่นนะ มันไม่ได้คับขันขนาดต้องไปเบียดเบียนเวลาชีวิตของคนอื่นหรอกนะ อย่างน้อยก็ไม่รู้สึกว่ามันเป็น unique ที่ต้องทำในทันที แล้ววิมก็น่าจะกำลังพักร้อนเพิ่มเลเวลอยู่ในคุก เอ้ย อยู่ในบ้านที่ปลอดภัยที่สุดในโลกนั่นต่างหากยายตุ๊กตานั่นบอกว่าจะจัดการให้เอง แต่จะไหวไหมนะ ฉันพยายามจะไม่ใส่ใจ แต่ใน inventory ก็ได้ปรากฏวัตถุดิบของ Armlet Gargantua เพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลยล่ะ ฉันพูดต่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าได้ข้อมูลของผู้เล่นที่สนับสนุนโกดูนีนตัวอื่น ก็อยากให้ส่งมาที่ฉันด้วย พรุ่งนี้ไม่สิ วันมะรืน ขออภัยด้วยค่ะ การตัดสินใจครั้งนี้อาจจะต้องใช้เวลาถึง1สัปดาห์ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าช่วยเก็บเป็นความลับจากยายนอกรีตของพวกเราด้วยล่ะ การ Battle Royale ที่เต็มไปด้วยการหลอกลวง หักหลังและฆ่าฟันกัน มันเป็นสมรภูมิที่เพนซิลกอน fever ที่สุดแล้วล่ะ อย่างแย่ที่สุดเลย อาจจะดึงผู้เล่นที่ไม่เกี่ยวข้องมาสังเวยชีวิตจำนวนมาก อย่างน้อยในขณะที่เรื่องของซิกวูมยังไม่คลี่คลาย ถ้าเธอยื่นมือเข้ามายุ่งกับเรื่องอื่นแล้วก็ความลำบากของพวกเราที่คอยรับใช้ก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นแล้วจะทำหน้าตาภูมิใจแล้วก็รอให้ unique ของซิกวูมจบก่อนแล้วค่อยทำแล้วกัน รวมถึงการเอาไปอวดคัสโซด้วย เซโตะพูด เข้าใจแล้วค่ะ ถึงจะรับปากไม่ได้ แต่เมื่อพิจารณาความอยากรู้อยากเห็นของศาสตราจารย์แล้ว มีความเป็นไปได้สูงที่จะได้รับคำตอบที่ดีค่ะ งั้นก็ดีเลย เอาละธุระส่วนใหญ่ก็เสร็จแล้วที่เหลือก็แค่ตายแล้วกลับไปที่บิลบาร์แต่ฉันก็นึกอะไรบางอย่างออกมาได้ฉันไปหาเอมูก่อนที่จะพูดขึ้นนี่เอมู warp ไปที่บิลบาร์ได้ไหมบิลอะเรือรูปร่างแปลกๆลำนั้นเหรอเจ้าคะใช่ใช่เอมูเองก็เคยขึ้นไปที่บิลบาร์แล้วเหมือนกันถึงแม้ตอนนั้นจะเป็นตอนที่ยังสร้างไม่เสร็จแต่เตียงที่เป็นจุด save point ก็ถูกติดตั้งไว้แล้วฉันเลยถามดูเผื่อที่จะได้ น่าจะไปได้เจ้าค่ะจริงดิเอาล่ะฝากหน่อยนะว่าแต่วางไว้ที่ไหนแล้วเจ้าคะเอมูได้เปิดประตู teleport ที่ซ่อนของโกดูนินน่ะเอ๊ะไปแล้วนะเดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนเจ้าค่ะกีด ฉันคว้าคอเอมูที่กำลังจะปิดประตู warp ก่อนที่จะเปิดประตูแล้วกระโจนเข้าไป ภาพขาวโพลนไปชั่วครู่ฉันออกมายังห้องโดยสารแคบๆของบิลบาร์ในระหว่างที่ฉันกำลังลากคอเอมูออกมาเอมูก็ทำเสียงแปลกๆเหมือนกำลังหวาดกลัวอยู่ไม่ต้องกลัวขนาดนั้นก็ได้โกดูนินตัวนี้มันค่อนข้างจะตัวนี้มันตรงกันข้ามกับตัวที่บุกมาใต้ดินของแรบบิทโดยสิ้นเชิงเลยล่ะท่านซาราคูพูดอะไรอยู่นะเจ้าคะโกดูนีนเลยนะเจ้าคะโกดูนีนเลยนะฉันใช้นิ้วบีบปากของเอมูที่กำลังเริ่มพูดเรื่องไร้สาระก่อนที่จะเดินออกจากบิลบาร์ไปหาแซมมี่จังวิมและไซนาฉันพูดทักออกไปอะอยู่นี่เองกลับมาแล้วนะไม่เอาแมงมุมแล้วไม่ การเลือกกินไม่ดีนะคะสิ่งมีชีวิตรหัสวิมสสารเยลลี่ที่คอยค้ำจุนระบบประสาทของอาร์มเลตกาแกนทัวมันมีอนุภาคมานาเข้มข้นผสมอยู่ดังนั้นสรุปได้ว่าการบริโภคสสารเยลลี่จะช่วยคาดหวังให้เติบโตอย่างมีประสิทธิภาพได้ค่ะ ไม่เอาแล้วแซมมี่จังช่วยกินทีสิ ตำหนิสิ่งมีชีวิตรหัสแซมมี่จังมีความสามารถเกินค่าที่กำหนดไว้แล้วดังนั้นสิ่งมีชีวิตรหัสวิมจึงจำเป็นต้องบริโภคสสารเยลลี่และจัดการฝูงที่ถูกล่อเข้ามาตัวต่อไปค่ะช่วยด้วย ตอนที่ 415 ปล่อยใจให้ตายด้านแล้วกอบโกยให้สมใจ เป็นการร้องไห้แบบหมดอาลัยตายอยากที่โยนความได้เปรียบในฐานะสาวน้อยน่ารักไปจนหมดสิ้นยายหุ่นกระป๋องตัวการตอนนี้กำลังรับโทษด้วยการขุดหลุมและกลบหลุมอยู่เห็นว่าปัญญาประดิษฐ์เกิดบั๊กอะไรสักอย่างฉันเลยสั่งให้ใส่หน้าผ่านปัญญาของตัวเองเล่นอยู่ตรงนั้นสักพักก่อน ฉันมองวิมที่นั่งขุดตัวอยู่เยลลี่ไม่เอาเยลลี่ไม่เอาเยลลี่ไม่เอาการเคลื่อนไหวการชำระล้าง ขอบเขตอาณาเขตนี่กินเนื้อไหม ขอนอนช่วยไม่ได้แฮะอุตส่าห์ซื้อมาก็ติดตั้งเฟอร์นิเจอร์หน่อยแล้วกันในตอนนั้นเอมูก็เดินเข้าไปหาวิมไม่เป็นไรนะเจ้าคะ เจ้ากระต่ายน้อยแกเห็นว่าฉันไม่เป็นไรตรงไหนกันเรื่องของคนเหล็กคนนั้นฉันไม่ค่อยเข้าใจหรอกเจ้าค่ะแต่ถ้าคบค้ากับคุณสลาคุแล้วก็การทำตัวให้ชินก็เป็นเรื่องสำคัญนะเจ้าค่ะอย่างฉันเนี่ยไม่ทันรู้ตัวก็ถูกลากออกไปผจญภัยอะไรเยอะแยะแล้วนะเจ้าค่ะเธอชื่ออะไรหรอเอมูเจ้าค่ะ ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่รู้สึกเหมือนคนอื่นเลยฝากตัวด้วยนะเอมูจัง มีความคิดเป็นผู้เป็นคนมากกว่าคุณสลาคุอีกนะเจ้าค่ะฉันคว้าคอเอมูแล้วเขย่าเบาๆเป็นการลงโทษทิ้งให้เอมูเดินโซเซไปมาและฉันก็มองสำรวจไปที่พื้นที่ในถ้ำที่ได้รับการเปลี่ยนโฉมโดยฉันไซน่าพูดระดับอารยธรรมมันขัดแย้งกันอยู่นะคะเฮ้ยกบหลุมเสร็จแล้วเหรอยืนยันงั้นก็ขุดต่อไปซะ ปัญญาของตัวเครื่องนี้กำลังถูกผลาญทิ้ง การเพิ่มเลเวลก็สำคัญเหมือนกัน แต่การพักผ่อนก็เป็นเรื่องสำคัญ ความทรหดในการทำงานซ้ำๆมันเป็นองค์ประกอบที่จำเป็นก็จริง แต่คนที่ไม่รู้จักการพักหายใจ อาจจะทำให้เสียสติไปก่อน ดังนั้นการประนีประนอมเล็กน้อยก็เป็นเรื่องที่สำคัญสุดๆ แต่ว่าเลเวลมันก็ขึ้นมาจริงๆด้วยนี่สิเลเวล 79 ถ้าเทียบกับเลเวลในทวีปใหม่ก็ยังคงเป็นขยะอยู่ดี แต่ถ้ามองในแง่ของการปั๊มเลเวลนี่มันนับว่าสุดยอดเลยไม่ใช่หรือไง อย่างน้อยการเพิ่มเลเวลก็ดูสมเหตุสมผลกว่าการผลักแมงป่องจำนวนมากลงหน้าผาเยอะเลย ฉันถามไซนาแกใช้วิธีไหนกันแน่ทำการล่อฝูง armlet กาแกนทัวเพศผู้ที่สังเกตเห็นพวกเราโดยเจตนาเข้ามาในถ้ำและกำจัดพวกเดียวกันที่ค่อยๆเรียงแถวเดินเข้ามาค่ะ อย่างนี้นี่เอง ทางเดินถูกขยายให้กว้างขึ้น ความสูงก็พอดีอย่างน่าประหลาดไซน่าพูดต่อ จากนั้นก็ให้บริโภคสสารเยลลี่ที่รวบรวมไว้ แล้วจึงเริ่มต่อสู้อีกครั้ง วนซ้ำกระบวนการเดิมค่ะ เป็นระบบพึ่งพาตัวเองที่โหดร้ายชะมัด แต่เพราะแบบนั้นถึงได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ลองทำดูบ้างดีกว่า ฉันเดินออกไปที่ทางเดิน และฟาด armlet กาแกนทัวที่บุกเข้ามา จากนั้นก็ค่อยๆฟาร์มมันที่เดินเข้ามาอย่างเป็นระเบียบ เอ๊ะ แย่แล้ว ไอ้ตัวนี้มันกำลังจะระเบิด ฉันชะล่าใจแล้วเตะมันออกไป แต่เดี๋ยวสิ ตัวข้างหลังก็กำลังเดินเข้ามา ดังนั้นตุ้ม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  armlet กาแกนถั่วที่ถูกฉันเตะกระเด็นออกไป มันชนกับพวกเดียวกันที่อยู่ข้างหลังและกระเด็นกลับมา ก่อนที่จะระเบิดขึ้นทำให้ร่างกายของฉันถูกระเบิดเข้าไปเต็มๆ ฉันคลานออกมาจากบิลบาร์อย่างเชื่องช้า รับประกันพฤติกรรมระเบิดตัวเองของ armlet กาแกนทัวเป็นปฏิกิริยาแบบลูกโซ่ค่ะ เมื่อระเบิดตัวเองกันหมดแล้ว มันจะเข้ามาใหม่ จะทำต่อไหมคะ ก็ต้องทำอยู่แล้วสิ จะหาเรื่องให้หมดทั้งแมงมุมตะขาบแล้วก็แมงป่องเลยเว้ย เอ๊ะทำไมถึงอยู่ในสภาพนี้ได้ล่ะ ปล่อยเขาไปเถอะเจ้าค่ะ มันเป็นเรื่องปกติของเขาอยู่แล้ว รายงานนั่นคือสภาพสุดท้ายหลังจากที่ฟื้นคืนชีพมาครั้งที่ 38 ดูเหมือนว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรค่ะ ฉันที่นอนหมดสภาพอยู่ในบิลบาร์ได้กระโจนตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง วัตถุดิบของฟอเรสกาแกนทัวก็มีเปลือกนอกกำแพง คนยึดเกาะ แล้วก็ชิ้นส่วนป้อมปืน ส่วน Titanal Centipede คุณสตาฟมีเปลือกนอกเกาะจู่โจม กับขาเดินทัพ แล้วก็ชิ้นส่วนปืนใหญ่จู่โจม แล้วก็วัตถุดิบต่างๆจากอลิซานสกอร์เปียน เยี่ยมเลย เริ่มน่าสนุกขึ้นมาแล้ว เปลือกนอกดูเหมือนว่าจะนำมาสร้างเป็นเกราะได้อย่างดีเลยล่ะ แต่เดิมทีฉันก็ทิ้งค่าป้องกันไปแล้ว ถ้าจะให้ทำเป็นอาวุธแล้วก็โล่ tower มันใช้กับ build ของตัวฉันยากไปหน่อย ถ้าอย่างนั้นก็เป็นสนับมือ แต่สนับมือฉันก็มีตั้ง2อันแล้วสิ มันเป็นปัญหาที่น่าปวดหัวจริงๆเลยนะ ฉันเลิกคิดก่อนที่จะพูดขึ้น งั้นฉันไปล่าแมงป่องก่อนนะ ทั้ง3เผ่าพันธุ์ที่แตกต่างกัน เอมู วิมและไซนาต่างทำหน้าเอือมละอากันหมด แต่ว่าฉันก็อยากได้สมบัติแกนคู่ของอเล็กซานสกอร์เปียนนี่นา อัตราการ drop ของมันดูไม่เลวเลย ตอนนี้ฉันมีอยู่2อันแล้ว แต่ก็อยากได้อีกอัน จริงๆ ในวันนี้กับพรุ่งนี้ ฉันอยากจะเคลียร์เกมตำนานประธานาธิบดีให้จบด้วย ดูเหมือนว่าตารางชีวิตของฉันจะแน่นน่าดูเลย พลั่วเป็นสิ่งที่เด่นในเรื่องการทำลายชิ้นส่วน หมัดสามารถสร้างความเสียหายได้ผลดี ฉันอ่านการเคลื่อนไหวของมันออกแล้ว8ส่วน อีก2ส่วนคือการโจมตีระยะใกล้ของมัน ดังนั้นฉันจึงไม่สนใจ หลังจากที่แพ้ตัวเดิมมา5รอบฉันก็เข้าใจทุกอย่างแล้วฉันหลบอเล็กซานสกอร์เปียนที่เหวี่ยงหางที่ถูกขุดจนขาดครึ่งและพุ่งร่างกายขนาดมหึมาของมันมาที่ตัวฉันก่อนที่ฉันจะฟาดปากพั่วไปที่ขาของมันขาของแมงป่องละเอียดเป็นเสี่ยงๆพร้อมกับเศษซากของมันที่ปลิวกระจายไปในอากาศเสียงดังสนั่นเอียดอาดเกิดขึ้นตามร่างกายของมันช่วงเวลาแห่งการตัดสินเชื่อมโยงกับเวลาแห่งรุ่งอรุณแสงอาทิตย์ยามเช้าที่ราวกับย้อมสีสันในยามราตรีให้เปลี่ยนไปสาดส่องมาถึงพวกเราและสุดขอบฟ้าอันไกลโพ้นโอ้ ชั่วพริบตานั้นผลึกจักรพรรดิซาโวไลท์ที่รวมตัวกันเป็นมงกุฎคริสตัลมันพร้อมใจกันเปลี่ยนสีจากสีแดงโลหิตกลายเป็นสีฟ้าครามราวกับโดมิโนที่ล้มลงในชั่วพริบตานั้นพริบตาที่สีสันของมันถูกย้อมไปด้วยสีครามอเล็กซานสกอร์เปียนชูร่างกายของมันรับแสงก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นสีแดงฉันใช้จังหวะนั้นพุ่งเข้าไปประชิดตัวมันนี่คือของขวัญส่งท้ายแล้วนะ พั่วถูกขว้างออกไปอย่างสุดแรงมันแหวกอากาศและพุ่งเข้าไปปักระหว่างคิ้วของอเล็กซานสกอร์เปียนร่างกายมหึมาของแมงป่องเกร็งกระตุกอยู่ครู่หนึ่งแล้วขาที่ค้ำจุนร่างกายของมันก็ค่อยๆทรุดลงกับพื้นพร้อมกับร่างกายของมันที่ค่อยๆระเบิดออกและสลายไป ชนะแล้วก่อนอื่นก็เก็บไอเทมฉันสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่กระพริบอยู่ข้างหลังพอหันกลับไปก็เห็นก้อนกลมๆอะไรบางอย่างกระพริบแสงสลับสีแดงและสีครามและมันก็ค่อยๆกระพริบถี่ขึ้นเรื่อยๆฉันคิดขึ้นมาได้กลางวันกลางคืนหรือว่าคุณสมบัติของเลเซอร์ของมันจะเปลี่ยนไปใช่แล้วยกตัวอย่างเช่นคุณสมบัติของเลเซอร์ที่เปลี่ยนเป็นระเบิดแบบตั้งเวลาภายหลังตูมผลึกสีครามและสีแดงระเบิดออกเศษผลึกกระจัดกระจายพุ่งเข้าแทงร่างกายของฉันแรงกระแทกนั้นซัดร่างกายของฉันให้ปลิวไปภาพสุดท้ายที่ฉันเห็นคือภาพของสมบัติแกนคู่ที่แตกออกเป็นสองส่วนจากแรงระเบิด จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ในตอนนี้ชื่อของพวกบัคแมนนี่เรียกโคตรยากเลยแล้วก็ตัวของซันราคุก็เริ่มเดินแผนการของตัวเองแล้วและ NPC ทั้ง3ตัวของซันราคุก็ได้มาเจอกันเป็นที่เรียบร้อยตัวของกระต่ายวอลเปากับโกดูนีดูเป็นเผ่าพันธุ์ที่เข้ากันไม่ค่อยได้นะแต่พอมีจุดร่วมเป็นซันราคุปุ๊บทั้งวิมและเอมูก็สนิทกันไวสุดๆไปเลยอีกทั้งในตอนนี้ยังมีข้อเสนอของอิมลอนที่จะสร้างอาวุธบางอย่างให้กับซันราคุและเรื่องราวเบื้องหลังของไซเกอร์ซีโร่ที่กำลังทำ quest บางอย่างอยู่เรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างกำลังประติดประต่อกันสู่สงครามใหญ่ที่กำลังใกล้เข้ามาในคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านและคนดูทุกคนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ